พ่อกินเยอะๆนะจ๊ะ
แตงโมไปโรงเรียนเถอะลูกแม่กลับมาแล้ว
และข้อสุดท้ายของเรา2ยกกำลังลบ1มีค่าเท่าไหร่คะ
พี่หนึ่งคะ แตงโมเด็กห้องพี่อะค่ะช่วง2 สัปดาห์มาเนี้ย ดูเงียบๆแล้วก็ชอบมาสายปะคะพี่
ใช่ใช่ครับข้าผมก็เจอเหมือนกันพี่ฟุบหลับในห้องเรียน
พี่ก็สังเกตเหมือนกันนะ ปกติอะแตงโมมาโรงเรียนเช้าทุกวันเลยนะ ช่วยงานครูช่วยงานโรงเรียนตลอดเลย แต่พักหลังๆมาเนี่ยก็แปลกเหมือนกันนะ
มีปัญหาที่บ้านหรือเปล่าคะพี่
ก็ไม่นะ เท่าที่พี่รู้อะพ่อเขาอะทำงานรับจ้างก่อสร้าง วันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็ไปเก็บขยะเก็บไว้ขาย แม่เขาอะรับจ้างเย็บผ้าที่บ้านคุณลิน แต่พี่ว่าต้องไปเยี่ยมบ้านแล้วแหละ
แตงโมครูมาเยี่ยมบ้านลูก
แตงโมพ่อหนูประสบอุบัติเหตุเหรอจ๊ะ
ค่ะ วันนั้นพ่อหนูหยุดงานเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ค่ะ พ่อหนูเก็บขวดข้างทางเพื่อรวบรวมขาย วันนั้นอากาศร้อนมาก พ่อหนูจึงล้มลงค่ะ และหมอบอกว่าพ่อเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงและต้องหยุดรักษาตัว หมอบอกว่าพ่อจะหายใน 3 เดือนหรืออาจจะเป็นปกติใน 1 ปีค่ะ
ครูคะ หนูขอโทษ หนูไม่ได้อยากไปโรงเรียนสาย หนูไม่ได้อยากหลับในห้องเรียน หนูไม่ได้อยากขาดเรียน แต่หนู
ครูเข้าใจหนูแล้วแตงโม
แม่ขอโทษนะลูกที่ทำให้หนูต้องเหนื่อย ต่อไปนี้แม่จะเอาเสื้อผ้ามาตัดเย็บที่บ้าน ตอนเย็นเราค่อยเอาไปส่งคุณลิน
วันนั้นน่ะครูยังแอบเห็นหนูเรียนวิชาครูเจนอะหนูทำโบได้สวยมากเลยนะ หนูลองให้แม่ช่วยตัดแบบให้สิเนาะ เดี๋ยวหนูลองเอาไปขายดู หนูลองไปปรึกษาครูพายุดูก็ได้นะลูก
พ่อจ๊ะ ต่อจากนี้หนูจะทำโบจากผ้ากะเหรี่ยงขายเพื่อเอาเงินมารักษาพ่อนะจ๊ะ พ่อจะไปไหนจ๊ะ
พ่อคิดว่าพ่อทำได้แล้ว
แม่แม่มาดูพ่อสิ พ่อเดินเองได้แล้ว
การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี